อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้มาอีกแล้วนะฮะ มาอยู่ที่ เค เค Audio Vintage นะฮะ เนี่ยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพี่กรกฎนะครับผม อ่า อย่าลืมไปติดตาม YouTube ด้วยนะฮะ ของพี่กรกฎนะฮะ
ใช่ครับ สวัสดีครับพวกพี่ๆ
เป็นเคเค
<laughs> เห็น เห็นถามถามรอรอคลิปใหม่วันนี้เปิดน้องก็มาก็เลยลงคลิปใหม่เปิดมีของใหม่เข้ามาด้วยเออ
ฮะ อ่า มาแล้วนะฮะวันนี้มีคลิปใหม่ วันนี้มีของใหม่เพียบเลยฮะ โดยเฉพาะนี่
ใช่
โอ้โห พี่บิ๊ก บิ๊กเบิ้มเลย <laughs> ใหญ่มากสุดยอด
นี่คือเจ บี แอล ตระกูลแอล
โห
สองศูนย์สอง นะครับ
นี่มันเป็นใหญ่ที่สุดเลยป่ะครับ
เออไม่ถึงไม่ใหญ่สุดฮะ
ยังไม่ใหญ่สุดอีกเหรอ
ใช่ฮะ
แต่ที่ผมเห็นมานี่
ใช่
แทบจะใหญ่ที่สุดแล้วนะตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
อันนี้หนักประมาณแปดสิบโล
ตัวเดียว
ครั้งเดียวแปดสิบโล
ใหญ่กว่าพวก แอล ร้อยอีกนะฮะที่เห็นที่เห็นว่าใหญ่ตอนนั้นใหญ่สุดๆ
ใหญ่ใหญ่กว่าฮะใหญ่กว่า ใช่
แอล ร้อยเนี่ย
ใช่ครับ
อันเนี้ยใหญ่มากนะฮะ
ใช่ฮะ
ดูนะฮะ
ดูดู unit ต่างๆ ตัวล่างนี่สิบห้านิ้วนะฮะ
นี่นะ ฮะ
ดอกนี่สิบห้านิ้วนะครับ
ดอกสิบห้าเลยนะสิบห้าคู่เลย
ใช่อันนี้สิบสองอันนี้สิบสองอันนี้เสียงกลางแบบใบพัดนะฮะ อันนี้
นี่นะฮะ
เอ่อ
โห
เสียงแหลม นะฮะ อันนี้ข้างในมันเป็นลูกแก้วนะ
ฮะ
อ่าตัวนี้
อันนี้คือเสียงกลาง
ใช่เสียงกลาง
เป็นอะไรฮะ ออกมาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
อ่าใช่เป็นใบพัด
เป็นเนี่ยฮะ เป็นตะแกรงเหล็กนะฮะขออนุญาตนะฮะ
ใช่เป็นตะแกรงเหล็ก
เดี๋ยว นี่นะฮะ ตะแกรงเหล็กเนาะ
ใช
เห็นชัดเลย
่
ผมขออนุญาตดีดให้ดูนะ แต่ลำโพงไม่จับเนาะ โอ้โหนี่
ทรงมันจะทรงมันจะเป็นคางหมูเห็นไหมฮะ
ฮะนี่
เราถ่ายดูเราเห็นเป็นคางหมู
นี่นะฮะ คางหมู
เห็นไหมฮะด้านหน้าแล้วก็ข้างในจะเป็น
โอ้โห
นะฮะ
ยอดจริง นี่นะฮะ อันนี้ก็คือมาใหม่เลย
หนักฮะหนักหนักมาก หนักมาก
หนักมาก
ใช่
ขออนุญาตไม่ส่ง
<laughs> ส่ง
ส่งส่งได้แต่ว่าเหมารถไป
ส่งส่งได้ ใช่ต้องเหมารถไปฮะ
นะฮะ เหมารถไปจะเป็นอีก
หนักฮะ
อีกราคาหนึ่ง แต่ว่าไปเลยแต่ว่าคุ้มแน่นอน
ใช่ใช่ ใช่
ตัวนี้นะฮะ
ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวอุบราคาไว้ก่อนดีไหม เดี๋ยวไล่ราคาหรือ หรือพี่อยากจะบอกเลย
ก็ได้ไม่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 เพราะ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 เราดูดูลำโพงเราก็บอกราคาเลย
เอาได้ฮะ ฮะ อ่ะ ได้เลย
คู่นี้ผมขายอยู่เก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นแปด
ใช่ฮะ
โอ้โห ไม่ถึงแสนนะครับ
คู่นี้
ผมเห็นลำโพงงี้ผมนึกว่าสักสองแสน
นะเก้าหมื่นแปดนะ เก้าหมื่นแปดรุ่นนี้หายากพอสมควรนะ
ฮะ
เพราะเราจะเห็นตระกูลเอ่อ L สองร้อยธรรมดา แต่สองสองศูนย์นี่แทบจะไม่เห็นเลยน้อยมากนะครับ
ฮะ อ่า แล้วใหญ่มากด้วยนะฮะ ใหญ่ใหญ่ที่สุดนะตั้งแต่ผมเคยเห็นเลยมั้งเนี่ย
ใหญ่ฮะใหญ่ นะฮะ ใช่
ในตระกูล เจ บี แอล นะฮะ
ฮะนี่ดูถ้าเกิดผมยืนให้ดูนะ
นะ
แค่
โอ้โห
ประมาณ
นี่นะฮะ อย่างนี้เลย
ผมสูงร้อยร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
นี่ก็ประมาณสักร้อย
เกินร้อยห้าสิบนะ
ร้อยห้า
เกินนะ ได้ไหมร้อยห้าสิบประมาณนี้นะฮะร้อยห้าสิบเลยเนาะ
ได้ เพราะผมสูงร้อยเจ็ดสิบแล้วอะ
ร้อยเจ็ดสิบอ๋อ ประมาณเนี้ยนะฮะ อีกยี่สิบโอ้โห ใหญ่โตเลยนะดู
หนักครับตัวนี้โอ้โห ยกเลย <laughs> คนยกไม่ไหว
อันนี้อยากได้มามาลองฟังได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง
ใช่
ถ้าคลิปนี้เดี๋ยวผมลองเสียงให้ฟัง
ได้ได้
นะฮะ
นะ
เดี๋ยวขอขออนุญาตลองเสียงให้ฟังเลย เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบนะ
ได้ ใช่
ตอนลองเสียง JBL เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าบางคนอ่ะ คือเขาไม่ซื้อนะ บางคนเขาไม่ซื้อแต่ว่า
มันหาฟังยาก
เขาอยากฟังเสียงมันหาฟังยากนะฮะ
มันหาฟังยาก
แล้วก็ผมเขาชอบนะแบบว่าอัดกับโทรศัพท์สดๆเลย
ครับ
เขาบอกว่ามันมันเป็นเสียงดิบๆดี ก็คือว่าได้ยินชัดเลยว่าแต่ละลูกมันเป็นยังไง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
นะฮะผมไม่ได้แต่งเสียงนะฮะผมก็เลยผมอัดกับไมค์โทรศัพท์เลย ไม่ไม่มีไมค์บูมไมค์อะไรที่แบบว่าจะทำให้เสียงมันดีขึ้น
ใช่
อย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือ Macintosh นะฮะ อันนี้มีใครคราวที่แล้วมีอะไรนะลูกค้าฝากมาซ่อม
ใช่
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วครับส่งคืนไปแล้วครับ
ก่อนสงกรานต์นะตอนนั้น อันนี้ก็คือตัวใหม่เลย
นะ
โหนี่สวยนะตัวนี้
อันนี้แม็กพันเก้าครับ
อันนี้เราเปิดกับตัวนี้อยู่นะฮะ เราเป็นแบบแบบว่าสร้างบรรยากาศแล้วกันเนาะ
ใช่ฮะ ใช่
เดี๋ยวค่อยลองเสียงกันจริงๆนะฮะ แต่อันนี้เปิดให้ดู นี่นะฮะพันเก้าก็คือตัวนี้นะฮะ รุ่น Mac หน้าจอสวยนะฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โห มี เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม นี้ของของไทยเลยป่ะฮะ
ใช่คลื่นไทยครับอันนี้
คลื่นไทยเลย ไฟนี้สองสองร้อยยี่สิบ
ไปสองร้อยยี่สิบครับ
มีมีเพื่อนๆหลายคนบอกมาร้านพี่เนี่ย ดีอย่างหนึ่งนะ ได้ไฟสองร้อยยี่สิบ
ครับ
ทุกแทบทุกตัวเลย
ครับแต่แต่ก็มีบางตัวเราเราได้มาเนี่ยผมก็ไม่อยากไปเปลี่ยนแปลงนะอย่างตัวเนี้ยอย่าง
ไม่เหมือน ฮะ ไม่อยากเปลี่ยนแปลง
power lord เนี้ย
ฮะ
power lord Luxman เนี่ย
อ่า
คือตัวนี้เนี่ยเป็นของญี่ปุ่นมา
อ่า
ไฟไฟร้อยไง
ไฟร้อย
ผมก็ไม่ยุ่งกับมันนะฮะ
ลักแมน ฮะ
นะฮะอันนี้ดูหลอดพวกนี้นะฮะ
โอ้โห
อันนี้เป็น power lord นี่นี่ยัง
อื้อหือ
สภาพดูนะฮะยังสวยยังกริบอยู่เลย
อันนี้คือเดิมๆจากญี่ปุ่นเลย
เดิมทุกอย่างฮะใช่ฮะสวย
ก็คือไฟร้อย
ไฟอันนี้อันนี้
ร้อยสิบ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่อยากไปดัดแปลงไม่อยากไปนั่นครับคือเขามาไงก็คือขายอย่างนั้นเลยนะฮะ
ไม่อยากดัดแปลง ฮะ แต่ส่วนใหญ่อย่างอย่างเครื่องเล่นอื่นเนี่ย พวกแอมพวกอะไร
ใช่ใช่สองร้อยยี่สิบ
อันนี้คือสองร้อยยี่สิบมันมาจากต้นทางอยู่แล้ว
ใช่เป็นเป็นของที่ส่งเข้ามาขายในไทย
อ๋อ นะฮะ
ส่งมาขายในไทย
จริงจริงๆก็ไม่ได้ดัดแปลงอะไร เป็นเป็นรุ่นที่มาในไทยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยกเว้นตัวนี้ที่แบบว่าได้มาจากของบ้านที่เป็นญี่ปุ่นเลย
ใช่ลูกค้าเขาออกมาจากญี่ปุ่นนะฮะ
ตัวนี้สวยนะฮะ
สวย
โอ้โห
Power Lord นะฮะอันนี้สามหมื่นเจ็ดพันห้าครับตัวนี้
อันนี้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ค่าตัวนะฮะสามหมื่นเจ็ดพันห้า
มาลองเสียงได้เลยนะ แต่ที่เราเปิดเราไม่ได้เปิดตัวนี้นะ
ครับ ไม่ได้เปิด
เราเราใช้เครื่องเล่นตัวนี้นะฮะ แล้วก็เปิดกับตัวนี้เพียวๆเลยนะ แล้วก็เข้าลำโพงเลย
ใช่ ใช่
นี่นะฮะ
ส่วนลำโพง
เดี๋ยวแม็กแม็กแม็กเท่าไหร่พี่ยังไม่ได้บอกราคาเนาะ
สามเจ็ดห้า
แม็ก Macintosh นะ
อ๋อสามหมื่นเอ่ออันนี้ผมผมขายใช่ฮะ
เดี๋ยวนะอันนี้คือ Luxman สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอ่า
อันนี้ผมขายอยู่ เออน่าจะสามหมื่นเจ็ดเท่ากัน
ใกล้ๆกัน
เออสามหมื่นเจ็ด
เนาะนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูนี่รุ่นปีอยู่นี่นะฮะโอ้โหนี่ นี่นะแล้วก็อันนี้ประมาณเท่ากันเนาะ
ใช่ฮะ
ได้เหรือพี่เดี๋ยวนะ Macintosh สามหมื่นเจ็ดเองนะ
ใช่สามหมื่นเจ็ด
โอ้โห Macintosh นี่ปกติเป็นแสนนะ หลายหมื่นนะ
เออตัวนี้มันมันตัวนี้มันรุ่นเก่าแล้วครับราคามันอยู่ตรงนี้เองวิ่งอยู่ประมาณนี้ฮะ
อยู่ตรงนี้
ผมลงสามหมื่นแปดนะแต่ว่าเอาสามหมื่นเจ็ดนะเออ
แต่ นะของของใหม่มันก็แรงอยู่นะ
ใช่ฮะของใหม่ <laughs> ซื้อไม่ได้แล้วฮะราคานี้
ฮะ อือหือ อย่างลำโพง JBL นะฮะ เก้าหมื่นกว่าบาท
อืม
เก้าหมื่นแปดพัน เนาะ
ใช่ครับ
ผมว่า ผมว่าตอนเนี้ยเผลอๆมีเงินก็ซื้อไม่ได้ <laughs> เพราะมันมันหายากไง
มันหายากพอสมควร ใช่หายากพอสมควรไม่เคยเจอรุ่นนี้
นะ เนี่ยยกไปตั้งที่บ้านได้เลยนะฮะเป็นโอ้โหแบบคนที่มีแบบห้องแบบนะ
ใช่ใช่
โอ้โหตอนนี้เราเปิดกับลำโพงตัวนี้นะฮะต่อเข้ามาเมื่อกี้เราพูด Spender
อันนี้คือ Spender Spender ก็อันนี้ของอังกฤษนะฮะ
โอ้เพราะมากนะ ของติด
นะฮะ รุ่นนี้ก็ลองถ่ายจากข้างหลังดูนะฮะ
เป็นไม้นะเดี๋ยวผมไปถ่ายข้างหลังให้ดู
นี่ไม้แท้นะ
โอ้โหนี่นะเดี๋ยวอีกนิดนึงนะพี่เดี๋ยวเออขออนุญาต นี่นะฮะอ่าชัดเจนนะฮะเนี่ย
อืม
Spender Audio นะฮะ System
อันนี้ Made in England
นี่แอล อี ดี นี่นะฮะ England เลยนะฮะ
นะฮะคู่นี้ ขายอยู่ เจ็ดหมื่นแปด
เจ็ดหมื่นแปด
ครับ
อืม
ลองลอง search ดูได้ฮะเมืองนอกนี่ราคามันอยู่ที่
ฮะ
หกพันเหรียญก็ประมาณ
หกสามสิบแปดแสน
หกสามเกือบสองแสนเนี่ย
ฮะหกพันเหรียญนี่มันเกือบแสนแปดนะตอนนี้
ดู ดู ลองพิมพ์เออลองพิมพ์ใน Google เลยนะฮะคู่นี้ในเมืองนอกนี่ขายอยู่หกพันเหรียญ
โอ้โห Spender อังกฤษนี่ลำโพงดังๆนั้นเลยเนาะ
ใช่
ทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรก็มาจากอังกฤษเนาะ
ใช่
ดังๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห Spender นะฮะ
Spender
โอ้โหนี่ก็คือหน้ากากครบเนาะนี่ไอตัวนี้ที่มีหน้ากากนะฮะตัวนี้ใส่หน้ากากไว้
ส่วนอันนี้มันพามาดูนี่นะฮะนี่ก็เพิ่งได้มา
ก็คือ
อันนี้ของอเมริกา
อ่า นะ
ยี่ห้อทิวนะฮะ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวตรงนี้มันใกล้ลำโพงนิดนึงผมอนุญาตหรี่เสียงนิดนึงนะพอดีเดี๋ยวมือถือใกล้ลำโพงนิดนึงแล้วก็ขออนุญาตใช้เพลงนี้คอไปเลยเนาะ ใช้เพลง ใช้เพลงของ Macintosh นะฮะคิดดูนะ
นะ
นี่นะฮะกับลำโพง Spender รวมกันสองชุดเนี่ย แสนละ
แสนแล้ว
<laughs> นะฮะ เมื่อกี้เจ็ดหมื่นเท่าไหร่นะพี่
เจ็ดหมื่นแปด
เจ็ดหมื่นแปดรวมกับนี้สามหมื่นแปดแสนกว่าบาทละ
แสนแล้ว
นะฮะเราเราใช้เพลงประกอบหลักแสนเลย
อันนี้ทิวนะฮะนี่ของของอเมริกา
ฮะโอ้โหนี่
ลองดูนะฮะ
สวยนะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
นะฮะดูด้านหลัง
โอ้โหนี่
นะฮะ งานเขา
โอ้โหไม้
นี่ไม้แท้นะ
โอ้โหนี่
รูปทรงจะเป็นรูปเห็นไหมมันจะตัดตัดฉากขึ้นมาสิ
ฮะ ก็คือว่าเป็นองศา
เออ เป็นองศาขึ้นมา
องศาขึ้นมาให้ให้เรา
เราจะดูเราจะดูดอกมันนะฮะ
ก็คืออันนี้คู่นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่คู่นี้ครับ
นี่นะฮะยี่ห้อ
ทิว
ที เอช ไอ อี แอล นะชิล
ทิวสองจุดสองจุดห้า
ของอเมริกานะฮะ
ของอเมริกาครับ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นลำโพงที่ติดคาร์ดในหนังสือ Stereophile เหมือนกันนะ
ฮะ นี่สิแบบแบบเนี้ยเพื่อนๆสมาชิกถึงบอกว่าบางทีอ่ะเข้ามาดูที่ช่องผมนะ คือแค่มานั่งฟังเสียงก็โอเคแล้วเนาะ คือบางทีเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาเขาไม่ได้ตั้งใจมาซื้อเนาะ
อืม
ไม่ได้มีโอกาสมาซื้อ
ใช่
แต่ว่าผมได้ถ่ายให้ดูนะ แล้วผมลองเสียงให้ดูเนี่ยเขาได้นั่งฟังที่บ้าน
ใช่ ใช่
แล้วจะได้เห็นว่าลำโพงแต่ละตัวเนี่ยที่หายากเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าอย่างน้องเข้ามาเนี่ยอย่างบางตัวผมมีขายออกไปก่อนมันก็จะมีของใหม่เข้ามาหมุนเวียนมาเรื่อยๆ
ฮะ ฮะ
ของบางตัวเนี่ยพูดถึงเนี่ยอย่างเที่ยวที่แล้วที่มาดูกันไม่ว่าจะเป็นพวกโรเจอร์พวก
อ่า
พวกโทเทมพวก
พวกจตุรเทพเนาะ
พวกนั้นไปหมดแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นรุ่นพวกล็อตใหม่เข้ามานะ
ไปหมดแล้ว ฮะ แต่ย้อนกลับไปดูได้
ฮะใช่
นะ อยากฟังเสียงอยากอะไรอยากเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ได้ฟังลำโพงจากจตุรเทพนะ
อันนี้ก็ทิวนะฮะอันนี้ก็เข้าใหม่มา
อื้อหือช่อง YouTube พี่กรกฎก็มีนะบางทีมีเครื่องเสียงใหม่ก็พี่จะเอาพวกเพลงมาเปิดให้ฟัง
ใช่ ผมผมจะเอาเพลงเพลงที่ว่าไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะ
อ่า นะฮะ
เออเปิด
เพลงเปิดเนาะ
เออ
บางทีเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
โดนลิขสิทธิ์ไปเยอะเหมือนกัน
<laughs>
นะฮะ
สวยคู่นี้สวยมาก
นี่นะฮะ โอ้โห สวยนะ สี่ดอกเลยนะ
ทิว
มี มี มีซับนี้ด้วยนะเนี่ย
อืม
เป็น เป็นซับแบบสะท้อนนะฮะ
อันนี้ passive อันนี้เป็น passive
passive เนาะ
นะฮะ passive อันนี้เป็น driver
โอ้โห นี่นะฮะ เขาทำเรียบร้อยมากนะ เดี๋ยวผมให้ดู
งานงานดีฮะงานชิวอันนี้ของอเมริกา
เท่าไหร่ครับตัวนี้
คู่นี้ผมขายอยู่สามเจ็ดสามหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด อ่า เท่ากับตัวนี้เลยนะฮะเท่ากับ
ใช่
Macintosh เลยเนาะ
ราคาก็ประมาณนี้ครับ
ฮะ ได้นะผมว่าเพราะว่าลำโพงแบบนี้
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้แต่ราคาย่อมเยาหน่อย
ฮะ
เอ็น เอ ดี เคยเห็นไหมฮะเออลำโพงนะส่วนมากผมก็ไม่ค่อยเจอนะ
อันนี้แนท นะฮะ ฮะ
รุ่นนี้ เอ็น เอ ดี นะฮะอันนี้ Made in England นะ
นี่นะฮะ อังกฤษด้วย โหแนทนี้
เอ อ
อังกฤษอีกแล้วนะฮะ
นะดูนะ
สมัยก่อนอังกฤษเขาดังเนาะ
คือรู้สึก เอ็น เอ ดี เขาจะทำมาแค่รุ่นเดียวนะลำโพงทำขายอันนี้
โหนี่นะ
Made in England
แนท แปดสองสองห้านะ
ใช่
โอ้โห นี่นะ
ดูดูรูปทรงเนี่ยถ้าเกิดผมคิดว่านะมันคล้ายๆโรเจอร์นะ
Made in England ฮะ ใช่
<laughs> โรงงานเดียวกับโรเจอร์เปล่าไม่รู้นะ
ตัวเล็กๆนะ
เออผมก็ไม่รู้นะดูหน้าตามันคล้ายๆโรเจอร์เออ
โอ้โห แนทรุ่นนี้นะฮะ
อันนี้ไม่แพง
ฮะ
แปดพันเจ็ด
แปดพันกว่าบาท
เออ
โอ้โห
แปดพันเจ็ด
แต่ว่าต่างกับโรเจอร์เยอะเลยเนาะ <laughs> ตอนนั้นเกือบ เกือบเท่าไหร่ครึ่งแสน
คนที่ชอบ คนที่ชอบ เอ็น เอ ดี นะส่วนมากถ้าเกิดซื้อคู่นี้เก็บก็ผมว่าเก็บก็เป็นตำนานเลยนะ
ฮะ อืม ฮะ
สำหรับคนที่มีแอมอยู่แล้วก็
เป็นรุ่นที่ผลิตในอังกฤษ
เออทำในอังกฤษนะเออ
จริงๆ แนทนี่เป็นแบรนด์ของ
ของอังกฤษของอังกฤษของอังกฤษนะ
อังกฤษอังกฤษด้วยใช่ไหมแต่พักหลังย้ายฐานหรือเปล่าหรือว่าไง
เดี๋ยวนี้เขาย้ายมาอยู่ในเอเชียแล้วฮะ
เอเชีย
ฮะทำอยู่ในเอเชียแล้ว
ฮะ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น รุ่นเก่าๆยังเป็นอังกฤษอยู่
เช่นทำอังกฤษอยู่ฮะ
โอ้โห นี่นะฮะ
แปดพันกว่าบาท
แปดพันกว่าบาทรีบเลยนะฮะ คงไม่ต้องลองเสียงแล้วมั้ง
<laughs> ไม่ต้องลองแล้วฮะ
นะเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเสียงเฉพาะแบบรุ่นบิ๊กบิ๊กนะ
เออเราเออเราเราฟังของแพงๆดีกว่า
เนาะ
<laughs>
อย่างเงี้ยผมว่าบางทียังไม่ได้ยินเสียงหรอกคนมาคนเห็นคลิปเอาไว้แล้ว
เออ ใช่เขาเห็นแล้วก็ซื้อแล้วฮะ
เนาะบางทีจัดส่งได้ด้วย
จะส่งฮะ
อย่างอย่างราคาอย่างนี้ลูกเล็กๆเงี้ยมันจัดส่งได้ด้วยนะจัดส่งแบบขนส่งธรรมดา
ครับครับครับ ใช่
สบายๆนะฮะ นี่นะแอมก็มีเยอะเนาะ
อืม
แล้วก็เห็นบอกว่ามีลำโพงเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องคอย นะเนี่ยค่อยๆเร่งเสียงเนาะบรรยากาศดีนะ
อืม
เป็นเพลงคลาสสิกนะฮะของ YouTube ยังมีอีกเยอะนะฮะข้างหลัง เต็มไปหมดเลย
อันนี้
โอ้แล้วก็
อันนี้เนี่ยอีแลกเป็นฝูงเลย
อ่านี่แหละฮะที่จะบอกอะไรนะ อีแลกมาเป็นฝูงคราวนี้
เออ
ปกติจะเห็น อีแลกเนี่ย อีแลกขายดีนะ
เออ ขายดี
ไม่ว่าจะลองตัวไหนเนี่ย
อันนี้ อืมอันนี้ก็อันนี้รุ่นก่อนที่โชว์ให้ดูจะเป็นสีดำสองสี่สี่จุดสอง
ไม่เหลือ ฮะ อ๋อนี่ลำโพงเนี่ย
อันนี้ตู้เป็นไม้ นี่ก็สองสี่สี่จุดสองเหมือนกัน
อ่าคราวก่อนสีดำ
สีดำอันนี้เป็นตู้ไม้
แล้วก็เป็นเนี่ยเป็นดอกเพชรอะไรเงี้ยเนาะดอกกากดอกเพชร
ใช่ใช่
นี่นะเดี๋ยว
แหลมจะแหลมจะเป็นริบบอน
ฮะ เสียงดีมากนะขอบอกไปดูคลิปเก่าได้นะถ้าเกิด search search ชื่อ
แหลมริบบอน ใช่ไปดู
search คลิปผมเนี่ยไป อี แลก
เออ
แล้วก็บอกชื่อรุ่น
ใช่
เนี่ย นะฮะจะจะมีอยู่
อืม
จะลองอยู่เสียงตัวนี้ใสมาก
อืม
เป็นเยอรมันใช่ไหม
เยอรมันฮะ made in เยอรมัน
นี่นะฮะก็คือ
แถบนี้ made in เยอรมันหมดฮะ
ตอนนี้มาเป็นฝูงเลยเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยนี่นะฮะ สำหรับแฟน อี แลก เลย
นะฮะดอกเป็นอลูมิเนียมแต่ว่าอลูมิเนียมเนี่ยเขาเคลือบกระดาษอีกทีนะข้างใน
นี่ ฮะ
พวกนี้เป็นกระดาษนะแต่ว่าเขาเคลือบด้วยอลูมิเนียม
ฮะ อ๋อ
ไม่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 ใช่ว่าแผ่นเอาแผ่นอลูมิเนียมมาทำไม่ใช่
ไม่ใช่แผ่นอลูมิเนียม
นะฮะ
ให้ความนุ่มนวลนะฮะแล้วก็ใสเนาะ
เออใช่ใช่
ความสะท้อนเนาะของของอลูมิเนียม
อืม
อันนี้มันราคาเท่าไหร่บ้างพี่เนี่ย
เออเริ่มจากตัวนี้ ตัวนี้ผมขายอยู่สามหมื่นเจ็ด
อ่า สามหมื่นเจ็ด
เออ นะอีแลกรุ่นนี้นะ
นี่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองสักตัวดีกว่าเอาเอาที่ราคาสูงสุดดีไหม
อันนี้ ได้ได้ได้
ไม่รู้ตัวไหนเนาะอันนี้สามหมื่นเจ็ดนะฮะตัวนี้
ตัวนี้ก็หมื่นต้นๆนะฮะไม่แพง
หมื่นกว่าโอ้โหหมื่นกว่าเอง
นะฮะ ขายอยู่หมื่นหมื่นสามห้า
หมื่นสามพันห้าร้อยนะฮะอ่า
อืมอันนี้หมื่นสองห้า
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยอ่า
อืม ส่วนอันล่างหนึ่งศูนย์เก้า
อันนี้ ฮะ
อันนี้ก็อยู่หมื่นกลางๆที่
หมื่นกลางๆโอ้แสดงว่าตัวนี้แพงสุด
เออตัวนี้ผมขายอยู่ ใช่หมื่น หมื่นหมื่นเจ็ดเก้ามั้งนี่ผมลงไว้
หมื่น ฮะ
เหมือนกับตัวเนี้ยตัวนี้ก็
อืม
ตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันคู่ใหญ่
ฮะ อันนี้ก็ อี แลก เหมือนกัน
อีแลกเหมือนกันคู่
อ่า
tower
ฮะ อันนี้ นี่มีคู่หนึ่งนะอยู่ตรงนี้ Tower
จำรุ่นไม่ค่อยได้แล้วต้องดูข้างหลัง
อ่าอันนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
คู่นี้ผมขายอยู่หมื่นเก้าห้า
หมื่นเก้าห้า
อืม
ไม่ถึงสองหมื่นนะฮะ
ไม่ถึงสองหมื่นนะฮะ
อือหือมีมันมันถ้าจำได้ก็เก่งนะยกนิ้วให้เลยทั้งรุ่นทั้งราคาเพราะว่าราคานี่เผลอๆจำผิดหรือเปล่า
ต้องต้องขอโทษด้วยเพราะบางทีเนี่ยราคาเนี่ยบางทีผม
นะฮะ
ใน YouTube เนี่ยผมบางทีสับสนเนี่ย
ฮะ อ่า
บางทีมันจำไม่ได้บ้างอะไรบ้าง
ฮะ
ถ้าเกิดจำได้ทักนะท้วงเลยบอกเฮ้ยคุณไม่ใช่คุณลง
ฮะ
ต้องขอโทษเลยบางทีมันบางทีถามมาบางทีรุ่นบางทีผมก็เบอร์เบอร์เหมือนกัน
เบิร์มกัน
ใช่
นะฮะแต่ว่า แคปหน้าจอมาก็ได้
ใช่
นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าใน
นะฮะ
YouTube จะพูดผิดบ้างเปล่า
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดผิดผิดทักเลยนะฮะบอกเฮ้ยคุณลงแค่นี้นะเออผมแก้แก้ตัวเลยก็บอกเอออืม
<laughs> เผื่อพูดผิด ผิดนะฮะ ฮะ โอ้โหแต่ตัวนี้เราลองไว้แล้วเนาะสามหมื่นแปด
เออ
เนาะเดี๋ยวเราลองตัวนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราค่อยลองเสียงตัวนี้ให้ฟังเพราะตัวนี้มีแล้ว
ใช่ คุณที่เคยอยู่ใน
นะ
YouTube แล้วนะ
อ่า
ตู้สีดำคือเสียงไม่เสียงไม่ต่างกันเลย
ฟังได้เสียงเหมือนกันเสียงไม่ต่างกัน
เพียงแต่ว่าตู้นี้เป็นตู้ไม้ตู้นั้นจะเป็นตู้เปียโน
ต่างสีอย่างเดียว ฮะ
เออ
แล้วก็เห็นบอกมี sub ด้วยนะฮะนี่มี JBL
อืม
แบบตอนนี้พิเศษเลยนะ เท่าไหร่นะ สามพัน กว่าบาท
สามพันแปด
สามพันแปดร้อย เห็นเห็นบอกว่ามีลูกค้าเนี่ยโทรมาแต่ยังไม่ได้จอง
ยังไม่ได้จอง
ถามสอบถาม
เออ
ใช้ได้นะพี่ สามพันแปดร้อย นะ JBL sub สามพันแปดร้อย ถ้าเกิดใครเห็นนะเอาไปก่อนเลย
เออ
นะฮะไม่มีอีกแล้วนะมีตัวเดียว
อยู่ตัวเดียว
สามพันแปดร้อย หาไม่ได้แล้วนะฮะ sub JBL เนี่ย ผมว่าถูกกว่าแบบ ถูกกว่า ทางโกดังญี่ปุ่นมือสองอีกนะไปดูไม่ได้นะราคานี้นะ
เออ
เขาสามสี่ห้าพันไปหมดแล้วนะ
อืม
ถ้าเกิดเนี่ยสนใจนะฮะถ้าเจอนะดูมาถึงตอนนี้นะ สามพันแปดร้อย เอง นะแล้วก็มีเนี่ย มีนี่อีกนะฮะ JBL ที่แบบว่า
สี่สี่สองศูนย์แปดอันนี้เป็นมอนิเตอร์
นะฮะ นี่ลำโพงมอนิเตอร์นะฮะใครที่อยากได้ยินเสียงแบบว่า ชัดๆเนาะ หรือว่าในห้องอัดเนาะเขาไปใช้ในห้องอัดนะฮะอัดเสียงคือเป็นเสียงเขาเรียกว่าเสียงแฟลต
อืม
เนาะไม่ไม่ไม่อะไรนะ
คือคือมอนิเตอร์คือว่าเสียงที่ว่าเขาเรียกว่ามันถ่ายทอดรายละเอียดได้ตรงไปตรงมาไง
ฮะ
ไม่มีการปรุงแต่ง
ไม่มีการปรุงแต่งไม่มีเสียงทุ้มเพิ่มเสียงแหลมเพิ่ม
อืม ไม่มีไม่มี อืม
ก็คือต้นฉบับมายังไง
ใช่ใช่
มันมาอย่างนั้น
ใช่
นะฮะ อันนี้เท่าไหร่ครับพี่คู่หนึ่ง JBL นะฮะ
คู่นี้ผมลงไว้รู้สึกจะเก้าพันห้ามั้งเออ
เก้าพันห้าร้อย
อืม
อ่าโอ้โหถูกมากนะ นี่นะ JBL ด้วยนะ มอนิเตอร์ สี่สองศูนย์แปด นะฮะ
อืม
ลงไว้ในเพจ Facebook
ยังไม่ได้ลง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 
ยังไม่ได้ลง ฮะ
ได้มาก็ยังไม่ได้ลงคู่นี้
อ่าแต่ถ้ามีของใหม่เนี่ยส่วนใหญ่พี่ก็อัพใน Facebook ด้วย
ใช่อยู่ใน Facebook ด้วย
นะฮะเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ใต้คลิป
ใช่
นะเข้าไปดูได้นะมีทั้ง YouTube มีทั้ง Facebook
ฮะ
นะฮะ ตอนนี้รู้สึกเฟซไอ YouTube มีปัญหานิดนึง คือเปลี่ยนโทรศัพท์
เออใช่
แต่จำ password ไม่ได้ก็เลย
ใช่ ยังไม่ได้ลงไม่ได้ลง
เลยไม่ได้อัปเดต
ยังไม่ได้อัปเดต
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะแก้ไขแล้วก็ลงอัปเดต
ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าจะทิ้งช่วงหลายเดือน
ใช่ใช่
เพราะว่าเปลี่ยนโทรศัพท์
ใช่ใช่
แล้วก็เข้าไปเข้าไป password เก่าไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
นะฮะตอนนี้กำลังติดติดอะไรนะ
เดี๋ยวแก้ไขใหม่แล้วก็ค่อยค่อยนั่นกัน
แก้ไขก่อน แล้วจะอัพใหม่แต่ Facebook อัพตลอด
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเฟซ Facebook เข้าได้ไหมพี่
เข้าได้ Facebook เปิดอยู่ตลอดนะ
อ่า นะฮะ นี่นะฮะ แล้วมีอะไรใหม่ไหมพี่ นี่ข้างหลัง
นี่นี่ก็
เอ อาร์ ก็ยังมีอยู่นะฮะข้างหลังเนี่ยโอ้ตอนนี้มีเออใช่มีเก้าอี้ด้วยนะฮะตอนนี้คือ
อ่า สำหรับว่าให้ลูกค้ามานั่งนะฮะมานั่งฟังนั่นแหละว่าเออ
ฮะ
มันก็ ผมว่ามันก็
ฮะ
เป็นอารมณ์แบบในโรงหนังอะนะ
อ่าเหมือนกับมาฟังเพลงเนาะ
เออเก้าอี้แบบนี้ ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนั้นเป็นโซฟามันตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วคือดูมันเทอะทะเนาะ
ใช่ ใช่
นี่นะฮะใครที่มาเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ มานั่งอย่างนี้เลยนะฮะเหมือนกับ ถือกาแฟมานะ
อืม
เออดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่า
เออพูดพูดพูดถึง
กาแฟจะไม่หก
sub เมื่อกี้
ฮะ
มีตัวนี้แล้วใช่ไหม มีตัวนี้ให้ดูตัวตัวนี้นี่ผมว่ามันไม่ค่อยเจอนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ตัวนี้จะเป็นคลิป
เป็น sub ใช่ไหมฮะ
ใช่
เผื่อใครต้องการลำโพง sub โอ้นี่ก็ลำโพงนี่เหมือนหินอ่อนเลยนะนี่ โอ้ตัวนี้ก็สวยเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวนี้เราไม่ได้ถามเนาะ เดี๋ยวเราค่อยคุยตัวนี้
คลิปอ่าเป็นคลิปเป็น
ตัวนี้ใช่ไหมโอ้โหบุลลุ่ม
ใช่ อันนี้สิบห้านิ้ว
sub นะฮะ เนี่ยใครอยากได้ sub แรงๆเนาะโอ้โหบุลลุ่ม
นี่สิบ นี่สิบห้านิ้วสองสองดอกนะมีข้างหน้าข้างหลังนะ นี่ข้างหลังอยู่นี่นี่ก็สิบห้านิ้ว ลองเห็นไหม
เดี๋ยวนะฮะปึ๊บ
นี่อันนี้ด้านหลังมันมีมันมี
โอ้เดี๋ยวนะ
มีดอกลำโพงทั้งหน้าทั้งหลังนะ
โอ้โหนี่คลิปนะฮะ
อันนี้ข้างหลัง อืมอันนี้ยิงด้านหลัง
อืม
นะฮะ
นี่มีโอ้โหนี่ เสียบได้กี่ตัวไม่รู้เนาะ
ก็ต่อได้ต่อ
นี่ หลายตัวเหมือนกันนะ
นะฮะต่อได้ อันนี้
นี่นะ
มีทั้งด้านด้านหน้าด้านหลังนะ
อันนี้อันนี้คือด้านหลัง
อืมอันนี้ด้านหน้าอยู่นี่
อันนี้ด้านหน้าอยู่นี่นะ
ด้านหน้าอยู่นี่
นี่
นะฮะ สิบห้านิ้วนะฮะทั้งสองด้านเลย
มีตัวปรับเสียงด้วยเนาะ
ตัวนี้หนักสี่สิบโลนะ
ฮะ
ซับหนักสี่สิบโลนะ
อือหือ
หนักครับตัวนี้
นี่นะ
ไม่เหล็กเรียกว่าโอ้โหคุณถอดมาตกใจเลยข้างใน
โอ้โห
นี่สิบห้านิ้วทั้งสองด้าน
ฮะเป็นซับนะฮะ
ใช่
ลูกเท่าไหร่พี่ลูกนี้
ตอนนี้ผมขายอยู่สองหมื่นกับหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันเอง
ครับ
โอ้โหซับนะฮะซับตัวเบิ่มๆเลยนะ
อืม
ดูนะฮะลองเปรียบเทียบดูนี่ เท่าเอวเลยนะฮะ โหตัวใหญ่มาก
แต่ถึงถึงถึง
เสียงคงจะ
อืม
นี่เลยเนาะ
โอ้เปิดในพวกถึงบ้านเบิร์นสนั่นหวั่นไหว
เรียกว่าระดับโรงหนังได้เลยเนาะ
ใช่สนั่นหวั่นไหว
โอ้โห แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในชุด home theater หรือชุดบ้านก็ฟังเบาๆได้
อืมเปิดเบาๆได้ ตอนนี้ต้องต้องหูแบบหูแบบ hard rock หน่อยนะ
ฮะ กระหึ่มเนาะ แล้วก็นี่ฮะ
hard rock หน่อย
อันนี้อะไรนี่
Apogee Apogee รู้สึกเที่ยวที่แล้วจะถ่ายไปแล้วฮะแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาโชว์มันมันอยู่ด้านหลังไงฮะ
ฮะ เออ
ตอนนี้เราได้เห็นด้านหน้ามันก็คือ Apogee
โอ้สวยมากนี่นะฮะ
นะฮะ
ของที่ไหนอะเนี่ยโอ้โหสวย
อันนี้ของอเมริกาฮะ Apogee
โอ้โห นี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะนี่ด้านหลัง นี่นะฮะ โอ้โห สวยนะฮะ
สวย
ดอกเป็นอะไรนี่เป็น
ตรงนี้จะเป็น ribbon เสียงแหลมเป็น ribbon
เสียงแหลมเป็นริบบอนนะฮะตรงนี้
นะฮะ เนี่ยเป็น ribbon ทั้งแถบเลย ตรงนี้หนักนะฮะ
อืม
อันนี้วูฟเฟอร์
โอ้โหมีมีสองสองอันแค่นั้นมีซับวูเฟอร์กับ ribbon อันนี้เป็นเหมือน
อันอันนี้ข้างในจะมีดอกลำโพงอยู่
มีดอกลำโพงด้วย
อันนี้หนักนะฮะตู้นี้จะหนักสมควร
ฮะ ข้างในเป็น sub หรือเปล่าฮะหรือว่า
เป็น sub เป็น sub
แล้วอันนี้เป็นเป็น
เป็นดอกเป็นดอกวูฟเฟอร์ด้านหน้า
อืม แล้วก็มี
แล้วก็มี sub
นี่นะฮะ ribbon
ใช่เป็น ribbon
มี sub ข้างในอีก
มี sub ในอีกครับ
แสดงว่ามันอัดลงพื้น
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ลูกเท่าไหร่ครับเนี่ยคู่เท่าไหร่
คู่นี้ผมขายอยู่สองสองห้าครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยโอ้ไม่แพงนะฮะ
ใช่ใช่
แทบจะไม่ได้เห็นนะลำโพงอย่างเงี้ย
ดูมาด้านนี้ ดูด้านนี้ ดูวินเทจมาหน่อยดูวินเทจ
นี่ตอนนี้มีชั้นแล้วนะโอ้โหเนี่ย
นี่เทปเป็นฝูงเลย
โอ้โห ไอ้พวกนี้ใช้ได้ทุกตัว
สำหรับ ใช้ได้ทุกตัวฮะสำหรับ
โอ้ยมีเพื่อนสมาชิกถามมาเยอะเลย
สำหรับคนที่หาเทปอยู่นะเทปใบพวกนี้นะฮะใช้งานได้หมดมาล้านหมดเลย
ฮะ ขอมาร้านนะฮะ เขาเรียกว่าฝูงเทปมาร้านเลยนี่
มีเป็นสิบสิบกว่าตัวฮะอันนี้ใช้งานได้หมดฮะเล่นได้อัดได้หมดเลย
ฮะ ฮะ
ขายอยู่สี่พันห้า
ถ่ายเทปได้ด้วย
เอ่อขายตัวสี่พันห้า
เท่าเท่าไหร่นะฮะ
สี่พันห้าร้อยบาท
สี่พันห้าร้อยบาทโอ้โหแค่แค่มันเล่นได้ก็คุ้มแล้วนะเทปเนี่ย
<laughs> อันนี้ใช้งานได้หมดฮะใช้งานได้หมด
แล้วก็มันมีสองหน้าด้วย
ใช่เป็นสองหลุม
สามารถถ่าย เอ บี ได้ด้วย
ใช่เป็นสองหลุมนะครับ
โอ้มาร้าน
สองหลุม
โอ้ได้ไปจากไหนพี่ทำไมพี่เหมือนกับพี่ไปประมูลงานราชการมาเลย
เออไม่ใช่อันนี้ผมว่าผมได้จาก ลูกค้าที่ว่าเขาเป็น
โอ้โห
สตูดิโอสตูดิโอมานะ
ฮะ
แต่ว่าแทบไม่ได้เล่นเลยไม่ได้ใช้งานเลย
โอ้โหแบบ นี่ฮะ
อันนี้ดูนี่ ดูนี่ดูนี่ นี่ Kenwood
อืม
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
นี่นี่ฮะ
ตัวนี้ใหญ่มากนะ
ฮะ
รุ่น เค อาร์ เก้าพันหก
โอ้โหเริ่มเลยนะ
ใหญ่มากนี่ขนาดนี้
อืม
ยาวน่าจะประมาณน่าจะประมาณสักแปดสิบเซนได้มั้งนะ
นี่นะฮะ ฮะ เกือบเมตรอ่ะ
หน้ากว้างแปดสิบเซนเออแปดสิบเซนดูมาล้านตัวนี้ตัวเล็กเลยอ่ะ
ฮะ ฮะมาร้านนี้ว่าใหญ่นะตอนนั้นอ่ะ
สองสามสามศูนย์ เจอตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก
เนี่ย สองสามสามศูนย์ว่าใหญ่แล้วเนาะ
เออเจอตัวนี้ใหญ่กว่าอีกอืม
โอ้โห โหอันนี้ของ Pioneer นะฮะ
อืม
เท่าไหร่ฮะตัวนี้
Kenwood
อ๋อ Kenwood
อืม เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู
ฮะ
สวย
นะฮะโอ้ย นี่นะฮะ โอ้โหมาร้านตัวเบอเริ่มเลยเนี่ยเขียน Kenwood แล้วนะฮะ สำหรับคนที่ชอบพวกนี้นะฮะ
โหนกออกนิดนึงเดี๋ยวผมเสียบเสียบปลั๊กนิดนึง
พวก receiver นะฮะ ตัวพวกนี้เป็น receiver นะพี่
เป็น receiver สมมติพวกพวก
กล่องไม้นะ
พวก พวกนี้เนี่ยผมบอกให้จริงๆเนี่ยมันมีขายเนี่ยสมัยก่อนที่ที่ขายกันเนี่ยร้านค้าไม่ค่อยมีนะ
ฮะ
ส่วนมากคนที่มีส่วนมากเห็นลูกค้าบางคนเล่าให้ผมฟังนะ
ฮะ
บอกส่วนมากมันจะอยู่ใน พี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์นี่ก็คือว่าเมื่อก่อนทหารอเมริกันมา
อืม
อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยพวกนี้จะมีขายเฉพาะใน พี เอ็กซ์
อืม
เพราะว่าร้านค้าทั่วๆไปเนี่ยไม่ค่อยมีใครขายหรอกใหญ่ขนาดนี้
ฮะ โหนี่ ใครสนใจนะมาได้เลยนะเนี่ยตรงนี้จะเป็นในส่วนของอันนี้หมดนะ integrate แล้วก็ รีซิฟเวอร์ นะฮะแอมทั้งหมดเลยนะ นี่นะฮะเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะ โอ้ย นี่ถ้าคนมาเหมาหมดได้ไหมเนี่ยมาร้านเนี่ย สี่พันกว่าบาทเองอะ
อืม
เล่นคาสเซ็ตได้ทุกตัวนะ โอ้โห
นี่ดู Kenwood ดีกว่า
เดี๋ยวมีไฟนะฮะเดี๋ยวจะเสียบไฟให้ดูนะว่ามันเปิดติดนะ
อ่าดีกว่า
นี่ต่อเสียงนะฮะ
เอ๊ะทำไมติด
นะไฟ
ติดปลั๊ก
มันไฟเท่าไหร่พี่
ไฟสองร้อยยี่สิบ
พวกนี้ ไฟสองร้อยแล้วเนาะ
ประมาณยี่สิบ นี่
โอ้โห คลื่นนี้คลื่นไทยป่ะครับถึงถึงร้อยแปดเลยนะแปดสิบแปดถึงร้อยแปดเลยนะฮะโอ้โห
ขึ้นไทยใช่ ใช่ อันนี้เปิดคู่กับ Marantz อ่า
โอ้โหมาร้านด้วย โอ้โห
นี่อลังการไหม นะ ใหญ่นะดูดูขนาดนี้ผมว่าน่าจะหน้ากว้างแปดสิบเซนได้นะ
นี่นะฮะ ฮะ นี่ ได้ฮะ
เพราะว่าดู Marantz สองสามสามศูนย์นี่ยังตัวครึ่งนึง
ไม่ได้ มาร้านนี่ประมาณประมาณครึ่งเมตร นะห้าสิบเซน
ใช่ ใช่อันนี้มันแปดสิบเซนเนี่ยโอ้โหมันตัวใหญ่มาก
เนาะ เพราะว่าฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งมันประมาณนี้ไม้บรรทัด
ใช่ใช่
เนาะ ก็คือสามสิบเซนอันเนี้ยมาร้านประมาณ
ใช่
ผมว่าประมาณเกือบห้าสิบเซน
ใช่
อันนี้ก็ไปอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ
ใช่ใช่
เกือบเมตรเลยนะ
ใช่
โอ้ใครแบบชอบ ชอบชุดใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ
<laughs> ชอบ
กี่วัตต์เนี่ยครับพี่เนี่ย
เห็นเขาบอกสเปคที่แจ้งมา ร้อยสามสิบวัตต์นะ
ร้อยสามสิบวัตต์โอ้โห
เป็นเป็นสี่ channel นะเป็น four channel ด้วย
อืมสามารถต่อลำโพงได้เนาะ
อืมอันนี้ใช้งานได้หมดนะ
สี่ channel เลยนะโอ้โห
ใช้งานได้หมดเลย
สลับได้
อืม
โอ้โหมาลองได้เลยนะ
ใช่
ระดับดีแล้วอันนี้เท่าไหร่พี่ เ Kenwood
ตัวนี้นี่ผมลงไว้สามหมื่นหก
สามหมื่นหก
อืม
นะแล้วก็ตัวนี้มาล้าน
ตัวนี้สามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
อืม
อ่าแพงกว่าต่างกันสามพัน
ใช่
สามหมื่นหกนะฮะไม่สับสนราคานะสามนะฮะ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกกับสามหมื่นสามนะฮะ
ใช่
โหรับรองไม่ต้องห่วงดูไฟดิ นี่นะ
นี่นี่ใหญ่กว่า McIntosh นะ
ฮะ
<laughs> เรียกว่าท่วม
แต่แม่งทอสรู้สึกจะสามหมื่นเจ็ด
ลึก ลึก ใช่
นะ
ลึกลึกนี่ประมาณสักน่าจะฟุตนึงนะ
ฮะ ฮะ
นะ
ลึกนี่ห้าสิบได้ฮะ
ห้าสิบเซน
เกินฟุตเกินฟุตประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบ
เออ เออเออ
แนวลึกประมาณแนวกว้างของตัวเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่
ใกล้ๆกัน
ใช่ ไปฟัง
โอ้
JBL ดีกว่าป่ะ
ถือว่าลึกนะฮะ อ่าโอเคสนใจมาดูได้นะฮะ
อืม
ติดต่อพี่กรกฎได้เลย
อืม
เนี่ยยังมีอีกหลายตัวเนาะ
อืม
เริ่มต้นกันเท่าไหร่พี่พวกเนี้ย ถ้าเกิดเป็นพวก receiver พวกเนี้ยเริ่มต้นที่นี่เริ่มต้นเท่าไหร่
เริ่มต้นนะผมมีตั้งแต่ ตัวละ แปดพันกว่าบาทขึ้นไป
แปดพันกว่าบาท
อืม
อืมโอเคนะฮะ
แต่อยู่ที่วัตต์เลยนะวัตต์มันน้อยอะนะ
อ่า นะฮะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเนาะ
เออ เออถ้าเกิดมันใหญ่ใหญ่ขึ้นไปมันก็แพงนะฮะ
ก็มีนะฮะ ฮะเนี่ยมามาลองได้เลยนะฮะมีโอกาสเปิดทุกวันนะฮะโทรนัดก่อน เพราะว่าบางทีอ่าพี่กรกฎเนี่ยอาจจะไปส่งของติดตั้งให้ลูกค้านะฮะ ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรรายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิป กดเข้าไปดูได้เลยนะฮะ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook สามารถทักทักคุยกับพี่ก็กดได้เลย เฟซ Facebook นี้ก็คุยได้ใช่ไหมพี่
ครับ
สามารถ Messenger มาคุยได้เลย แล้วก็เบอร์โทรที่ผมให้ไว้จะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะฮะ ก็คือว่าทักไลน์มาคุยได้เลย สามารถนัดนัดพี่ก็กดได้ นะฮะว่าอยากจะเข้ามาลองตัวไหนยังไง นะฮะ แม่แต่ถูกใจมาร้านจริงๆ สี่พัน กว่าบาทเอง โอ้โห หาที่ไหนได้ แค่เล่นเทปได้ก็คุ้มแล้ว สี่พัน เนี่ย นี่ยัง โอ้โห ได้มาร้าน ถ่ายเทปได้อีก อะไรได้อีก โอ้ สวยนะฮะ ใหม่กิ๊บเลย เดี๋ยวเราไปลองเสียงกันนะฮะ